อามาค่ะหนูหิวจังเลยค่ะ มีอะไรลองทานให้หนูทานไหมคะ
มีค่ะ นี่ค่ะ หมูฝอยกรอบของน้องจีน่าที่จีน่าชอบกิน
ว้าวเย่เย่
หนูชอบกินเหรอคะ โอเคใส่ชามเลยไหม
หนูขอชิมเลยนะคะ
โอเค ได้ค่ะ นี่มาเอาชามมาให้แล้ว ชิมเลยเหรอ
ถ้าเรากินสีเหลือง
หยิบเลย นี่ค่ะ มาใส่ชามให้
ระวังมันจะหกนะ
โอเค โอ้ หมูกรอบมากเลย เอามือออกสิคะ
เดี๋ยวมันหกไงหนูก็ได้เอามือรอง
นี่ เดี๋ยวนี้มาปิดก่อนนะคะ นี่น่าทานมากเลย ค่ะ นี่ค่ะ
กรอบอร่อยมากเลยค่ะ
ของโปรดใครคะ
กรอบหนูเลยค่ะ
โอเค กินหมดเลยนะคะ
ไม่ใส่ก่อน ถ้าหนูกินหมดแล้วไข่เติมอีกได้นะคะ
ขอเติมอีกเหรอคะ ได้เลย ขอกินบ้างได้ไหมคะ กินบ้างได้ไหมคะ นี่
น้ำมัน
อร่อยจังเลย โอ้อาปากกว้าง
กินค่ะคือขอกินหมูกรอบก็ค่ะ
อยากกินหมูฝอยด้วยเหรอดีเลยครับ
นี่ค่ะ
มาแล้วครับ เดี๋ยวมาใส่จานให้
ไม่เอา
โอ้ยแต่หยิบกินเลยเหรอ นี่ไงใส่จาน ไม่ใส่ด้วยหยิบกินนี้เลย ตอนนี้ชอบกินไหมคะ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม กรอบไหม ไม่เป็นไรคะแบ่งกัน แบ่งกัน อร่อยไหมคะ
อร่อย
กินคำใหญ่เลยเหรอ เอามากินบ้างได้ไหมคะ ได้เหรอ ขอหน่อย ขอบคุณค่ะ กินคำใหญ่มาก อร่อยไหมคะ
อืม
เติมถ้วยที่สองแล้วใช่ไหมคะ